ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สงกรานต์ อัพภาพสตอรี่ไหว้ย่าโม โดยไร้เงาแมท ภีรนีย์เคียงข้าง ท่ามกลางกระแสข่าวลือรักร้าว ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง สำหรับคุณแม่สุดสตรองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ภายหลังสงกรานต์เปิดตัวคบแมท ภีรนีย์ คงไทย หวานใจคนปัจจุบัน ที่เกิดเป็นกระแสโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์ก็ดูเหมือนไม่จบไม่สิ้นสักที แม้จะผ่านไปนานกว่า สอง ปีแล้วก็ตาม จนกระทั่งแมท ภีรนีย์ได้เดินทางมาพร้อมคุณแม่และแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ รวมไปถึงทนายนิด้า ศรัณยา ทนายความส่วนตัว ให้ทางศาลได้ไต่สวนมูลฟ้องนัดแรก ในคดีหมายเลข อ หนึ่งหกหกแปด ทับ สองห้าหกสาม กรณีที่แมท ภีรนีย์เป็นโจทยื่นฟ้องคู่กรณีในฐานะจำเลย ในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา พร้อมฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท จากเหตุการณ์ที่คู่กรณีได้เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์โจทก์ในลักษณะด่าทอเกินความจริง จนทำให้เกิดความเสียหายและประชาชนเข้าใจผิด ขณะที่ทางคู่กรณีเองก็ได้ดำเนิน ได้เดินทางมายันศาล ด้วยเช่นกัน โดยแมทเผยส่วนตัวต้องการให้เป็นบรรทัดฐานสังคม และพิสูจน์ในส่วนของข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับทราบเป็นสิ่งที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ ตลอดระยะเวลา สอง ปีว่าไม่เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว ส่วนตัวตกอยู่ในฐานะผู้โดนกระทำมาตลอด วันนี้เลยอยากออกมาเพื่อขอความเป็นธรรมบ้าง การเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน หนึ่งล้านบาทนั้น ในความจริงส่วนตัวเพียงแค่ต้องการให้สมกับชื่อเสียง การศึกษา ตลอดจนสมกับหน้าที่การงานทางสังคมที่สูญเสียไป ยันแต่ความจริงคงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะบางเคสเองเราก็เข้าใจความรู้สึกของคนโดนฟ้อง หลังคู่กรณีสำนึกผิดและยกมือไหว้กลางวงสัมภาษณ์ แมทเองก็พร้อมให้อภัยคู่กรณี แต่ในส่วนของคดีนั้นทางแมทเองยังขอให้เรื่องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย โดยที่ไม่ขอถอนฟ้องหรือยอมความ และต่อมาสาวแมทได้โพสต์ข้อความเป็นเลขใน โดยได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า คิดถึงเวลาไปไหน คนเดียว เที่ยวคนเดียว บินคนเดียว เดินคนเดียว ทานข้าวคนเดียว โดยให้ feat Emily in Paris ซึ่งงานนี้หลายคนก็เกิดความสงสัยว่าสาวแมททะเลาะกับหนุ่มสงกรานต์หรือไม่ แต่ก็มีชาวเน็ตออกมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม อาทิเช่น ไม่รู้จักส่วนตัวหรอก แต่คิดเสมอตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วว่าสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ และขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆโดยไว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบ้างนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ อย่างไรก็ตาม เอมิลี่ อิน ปารีส คือหนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเอมิลี่ คูเปอร์ สาวนักบริหารการตลาดวัย ยี่สิบ กว่าๆ จากชิคาโก ได้งานในฝันที่กรุงปารีสแบบไม่คาดคิด เป็นการผจญภัยเล็กๆ ในการทำงาน ชีวิตรัก และการเดินทางตามฝันในมหานครปารีส อย่างไรก็ตามล่าสุดหนุ่มสงกรานต์ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน ไอ จี Story ขณะไปไหว้ย่าโมท้าวสุนารี พร้อมข้อความในภาพว่า ลูกหลานย่าโม โดยไร้เงาแฟนสาว แมท ภีรนีย์ ที่มักจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ซึ่งพอไปส่องที่อินสตาแกรมของสาวแมท โดยเจ้าตัวได้ถ่ายภาพคู่เพื่อนสนิท พร้อมแคปชั่นว่า ร้านชาที่เราไปกันทุกวี่วัน